ทุกๆอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยากมากๆ มันจะดีขึ้นหรือเปล่า คุณกำลังจะได้รับการเยียวยา บางอย่างที่คุณรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยมันไม่มีทางไปแล้วแหละ มันจะมีทางไป ขอให้คุณตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง Choose a new direction ขอให้คุณเชื่อมั่นในเสียงของหัวใจของคุณ ฟังใจของคุณให้ดีๆ การมีสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เรื่องราวที่มันมืดแปดด้าน คุณรู้สึกแค่ว่ามันทำไมแย่จัง มันไม่โอเคเลย แล้วคุณสับสนมากๆนะคะ มันจะมีเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา ขอเพียงคุณ trust เท่านั้นเลย แล้วเป็นเส้นทางที่จะเปลี่ยนไปในทางด้านไหน ขอพี่ทาโร่ออกมาโชว์เลยนะคะ พี่ทาโร่ออกมาโชว์หนึ่งการเปลี่ยนแปลงพลังงานของเรา เราจะกลับมา back to basic แล้วก็จะส่งแต่พลังงานบวกออกไป ถ้าอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในกระแสพลังงานเดียวกัน คุณมั่นใจเลยว่ามันจะหลุดออกจากชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณยึดหลักบนเส้นทางของสัมมาทิฏฐิ หรือก็มีใจที่หนักแน่น แล้วมีใจที่บริสุทธิ์เข้าไปแล้วอะค่ะใคร